สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหมายเลขดำอสองห้าสี่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่อัยการสำนักงานคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องนายวีระกานต์ มุสิกพงศ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีอดีตประธานนปชนายจตุพรพรหมพันธุ์อายุห้าสิบเจ็ดปีประธานนปชนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออายุสี่สิบเจ็ดปีเลขาธิการนปชนายแพทย์เหวงโตจิราการอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนายก่อแก้วพิกุลทองอายุห้าสิบเจ็ดปีนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกอายุหกสิบสี่ปีนายอริสมันพงษ์เรืองรองหรือกี้อายุห้าสิบแปดปีแกนนำและแนวร่วมนปชรวมยี่สิบสี่คนเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ในความผิดฐานร่วมกันก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามห้าทับหนึ่ง หนึ่งสามห้าทับสอง ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาให้ล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินเพื่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบหก และร่วมการชุมนุมฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมหกข้อหากรณีจำเลยได้ยุยงปลุกปั่นประชาชนให้เข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มนปชต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อกดดันต่อต้านรัฐบาลและบังคับขู่เข็ญนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นให้ประกาศยุบสภาซึ่งจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา คดีศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ยกฟ้องทุกข้อหาโดยเห็นว่าเป็นการต่อสู้ทางการเมืองไม่ใช่การก่อการร้าย โดยวันนี้จำเลยทยอยเดินทางมาที่ศาลอาทินายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ นายแพทย์เหวงโตจิราการ โดยนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเปิดเผยกับสื่อมวลชนก่อนขึ้นไปฟังคำพิพากษาว่าในกระบวนการต่อสู้คดีเราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงทั้งหลายเรายืนยันในความบริสุทธิ์และปฏิเสธข้อกล่าวหาก่อการร้ายมาโดยตลอดตั้งแต่ยังปักหลักชุมนุมจนถึงวันนี้ ดังนั้นข้อเท็จจริงเหล่านี้หากปรากฏต่อสาธารณชนก็เป็นวิจารณญาณในแต่ละบุคคลของแต่ละรุ่นแต่ละช่วงเวลาที่จะพิจารณา เพราะว่าข้อเท็จจริงย่อมมีเพียงหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นการเห็นแตกต่างฝักฝ่ายกันอย่างไรก็ตามถึงที่สุดเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หรือแม้กระทั่งคำพิพากษาของศาลจะเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนรุ่นต่อไปได้ศึกษาและพิจารณา ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการบอกว่าเราเคารพในคำพิพากษาของศาลไม่ว่าจะออกมาแบบไหนไม่ว่าท่านจะวินิจฉัยว่าพวกผมมีความผิดหรือต้องเข้าเรือนจำอีกพวกเราก็ยินดีเคารพหรือสมมติท่านเกิดให้ความเมตตาพิพากษายกฟ้องพวกผมก็ให้ความเคารพ ด้านทนายความจำเลยนายวินยติชาติมนตรี บอกว่าวันนี้เป็นวันนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จากที่พนักงานอัยการได้ยื่นอุทธรณ์ไปอย่างไรก็ตามได้รับรายงานว่าวันนี้อาจจะมีการเลื่อนฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ไปหรือไม่โดยมีปัจจัยที่เกิดขึ้นเนื่องจากตัวจำเลยที่มาไม่ครบศาลอาจต้องให้เวลาและออกหมายจับถ้าหากศาลเชื่อว่าได้รับหมายแล้วไม่มาตามนัด ต่อมาศาลได้เลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาไปเป็นวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนางธิดาถาวรเศรษฐ์เปิดเผยหลังลงมาจากห้องพิจารณาแล้วว่าศาลขอเลื่อนนัดเนื่องจากจำเลยมาไม่ครบและหากจำเลยคนไหนไม่มาอีกก็จะมีการออกหมายจับแต่ศาลจะอ่านให้เร็วที่สุดเพื่อให้จำเลยบางคนที่จะเล่นการเมืองต่อจะได้ไม่ต้องถูกคดีจำกัดในช่วงเวลาหาเสียงจึงได้กำหนดเป็นช่วงต้นเดือนหน้าวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก